Sound resumed.
ครับพี่
ว่าเอ็งโป๊กพี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่พี่ต๊อพี่ต๊อดอยู่อีกอันหนึ่งอะพี่ ทำอะไรเนี่ยพี่ แล้ว
เพิ่งออกเมือง เมืองลี
ครับพี่
เทสนู้นเหรอ
ใช่พี่
Sound resumed.
มัน มันมันจะมีมันจะมีเส้นที่เป็นมันกับเส้นที่เป็นขี้เว้ย
Channel switched.
สีดำๆไง
อืม
บางบางอันอ่ะเส้นเส้นสีดำเวลาเวลาเผามามันเป็นสีส้มเว้ย
เป็นสีส้มเออมันจะเห็นในยูทิกตอก
เออแต่บางอันอ่ะมันมันก็เป็นดำไปเลย
อืม
บางอันมันก็เป็นขี้มัน
ก็ลองกินดูดิ
พี่แพ้อาหารทะเลทุกอย่างเลย
อ่ะ
ฮะ
ฮะผมอ่ะผม
แต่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 ว่ากินแต่แต่ว่ากินในกินกินในในในอันนี้ไม่เป็นไร
นั่น
กินในไหนในห้าง
กินในในห้าง
แต่แต่วันนั้นผมทำไอ้เนี่ยหมูหมูกรอบตามพี่อ่ะผมไปหาทันทันตแพทย์อ่ะ ให้หมอดูฟันนะพี่ฟันเกือบแตกอ่ะ
ฮะ
ฮะ
<laughs> อันนี้คืออะไรดิ
งั้นเดี๋ยวกูเอาให้ดูแพ้แพ้อาหารมันมีทุกคน แพ้อาหารข้างทางอ่ะ หมันเขาทำไม่สะอาดด้วย
ทำไม่สะอาดเหรอพี่
อืม แต่แต่ต้องกินยาผมมาต้องกินยายาระงับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่กูจะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย
ไหนดูได้ที่ไหนเนี่ย
เนี่ย เห็นปะ แต่ของกูมันจะเป็นมันจะบวมอย่างนี้มันจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้บวมเป็นทุกอย่างเลย
ของของผมมันทีละ step นะพี่ตอนแรกคันปากก่อน
เห็นปะ
คันปาก
ไม่ได้ไปค่ะแต่ทานหมูกระทะแบบชั่งกิโลตอนเย็นแล้วก็ท้องเสียก่อน โรควัวลืมตีนเห็นไหมล่ะ
<laughs>
พี่พี่คันไหมพี่คันปากไหมเวลากินกุ้งอ่ะแบบไม่ได้กินยา
ไม่พี่กินยาแก้แพ้แล้วมันมันกันทุกอย่างเลย
เฮ้ยอดีมันช่วยก่อนกินได้ด้วยเหรอพี่
ใช่เหรอ
อืม
ผมผมคันปากปุ๊บคันข้างในคอสักแป๊บคันตามตัว
มึงเคยเห็นเวลาคนโดนต่อยแบบตุ้ยนุ้ยไหมแบบโดนผึ้งต่อยเออกูเป็น
สักแป๊บปากบวม
เฮ้ยเห็นพี่
อย่างนั้นเลย
ปากปากบวมปุ๊บตาบวมตาบวมปุ๊บอ้วก
กูนอนไม่ได้อ่ะ อืม อ่ะ ทำทรงติดหรูแต่กลิ่นตัวยังกำลังหนูอันนี้ก็ไม่เอา
โอ้โห โอ้โห
แพ้อะไรพี่เห็นตอนมันเกิดกินกุ้งแล้วโยนอยู่อันนั้นกุ้งเขาใหญ่ ผม ผมก็กินยาแก้แพ้ก่อนไหมครับแบบนั้นน่ะ ผมไม่ได้ดัดจริตคือมันเป็นกรรมพันธุ์ มึงขำเหี้ยอะไร ยิ่งข้าวเหนียวหมูปิ้งนี่โอ้โห ไม่ได้เลยโดนของหมักของแพ้เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่กินไม่ได้ยันข้าวเหนียวหมูปิ้งเลยเหรอพี่
อืม
ไม่พี่ตาผมเคยไอ้นี่พี่พี่ยังใช้คนไปซื้ออยู่เห็นไหม
<laughs>
นี่นี่นี่กูจะเป็นอย่างนี้เลยนี่
เช้านะ
นะ
อย่างเงี้ย
เช้า
ละละละถ้าเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งในห้างอ่ะพี่กินได้ไหม
เคยกินแล้วครับไม่เป็นอะไรเพราะว่าตอนนั้นเคยหิวเข้าไปห้างไม่ไม่รู้นะเขาทำแบบมันไม่เหมือนกันอ่ะ
นาน อ่า อ่า แต่ถ้าเป็นตลาดแพ้เลย
มันเป็นบางร้านต้องพูดอย่างนี้เป็นบางร้านแต่ว่าพี่ก็
อ่า
save ไว้ในการกินยา
ไม่แล้วพี่แล้วถ้าตลาดไม้ละสี่สิบนี่กินได้ไหม
มันก็แพ้เหมือนกันอ่ะพัด
โอ้โห
ต้องพวกหมูปิ้งห้องแอร์
มันคือโรคกระแดะ โอ้โห
<laughs>
กินได้นิดหน่อยครับ เป็นเอดหรือเปล่าวะหาสี่หาเส้นเยอะเกิน แพ้อะไรก็ได้แต่สล็อตอะห้ามแพ้แพ้ตลอดเลยครับ เป่าไปห้าหมื่นก็แพ้เหลือศูนย์ตลอดเลย
เมื่อวานเป็นไงเนี่ยพี่โดนไหมเนี่ย เต็มกราฟ
นี่ คาราเบลน้อง
<laughs>
สองหนึ่งผมบอกแล้วว่าไอ้นั่นมา ไปมา
เออกูจะเล่าให้ฟังตอนนั้นน่ะอันนี้ไม่ได้โม้นะข้าโม้ขอให้พี่ตายเลยขอให้ตายตอนนี้เลย
อ่า อ่า
ถ้าพี่ไม่ตายแสดงว่าพี่ไม่ได้โม้เนาะ
อ้าว
อ่าอ่า
อ่ะ
อ่า
คือตอนนั้นน่ะพี่ไปต่างจังหวัดกับแม่ไปเที่ยวบึงกาฬ
อ่า
แล้วทีเนี้ยมันเป็นภาคอีสานใช่ไหมล่ะบึงกาฬอ่ะแล้วทีเนี้ยพอพอไปปุ๊บไปกินไอ้ไอ้ต้มอะไรไม่รู้ต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง
ไอ้อึ่งที่มันมีไข่อ่ะเออ
อึ่งไข่ อึ่งไข่
ใช่มันมีไข่แบบเขาทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วแม่ก็บอกให้ลองกินไอ้ไข่ดำๆอ่ะ
ผมไม่เคยกินนะแต่เคยเห็นใน TikTok
อืม พี่แค่แค่ซดน้ำอ่ะ
อ่า
อาการคันมาเลยแม่ก็บอกว่าเอ้ยคิดไปเองหรือเปล่าลูกอ่าไหนลองกินไข่ดูพี่กินไข่ปุ๊บโอ้โห
อ่า
พวกเก้าหนึ่งหนึ่งพวกอะไรแม่งมากันเต็มอ่ะ แต่พี่ก็อืมแต่แม่ไม่ให้เขาถ่ายไม่ให้อะไรเดี๋ยวออกข่าว
กู้ภัยอะไรพวกนั้นเหรอพี่ อ๋อแสดงว่าอะไรพวกนั้นพี่กินไม่ได้
ไม่แตะเลย
อ๋อนาน
พวกน้ำปลาร้าก็เหมือนกัน
แล้วปลาร้าได้ไหมเนี่ยพี่
ปลาร้าไม่กินเหรอพี่
เออปลาร้า
กินไหมพี่น้ำปลาร้าที่แม่พี่ทำอ่ะพี่กินไหม้
โอ ไอ้ของแม่ของแม่เขาต้มสุกเขาทำสะอาดเขารู้ไงลูกตัวเองแพ้แบบนี้เขาก็ต้องทำแบบนี้
อ๋อ อ๋อ อ๋อแบบแบบนั้นกินพอกินได้ใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
เกิดมาแม่งแพ้แม่งทำตัวลำบาก
ก๋วยเตี๋ยวไก่พี่กินไหมกินได้ไหม
กินได้ครับกินได้เฉพาะบางร้าน
นานถ้าไปล้างในร้านร้านในห้างอะพี่
ร้านในห้างไม่เคยแพ้ครับ
นานถ้าสมมุติตั้งโต๊ะอยู่ตามข้างทาง
ก็อาจจะมีแพ้บ้างไม่แพ้บ้างแล้วแต่สถานแล้วแต่ร้านไงพี่บอกแล้ว
ฮะ
โอเคแล้วแต่ความสะอาดถูกไหม
อืม อย่างกุ้งอ่ะพี่ก็อยากกินอ่ะพี่ก็ต้องมากินยาแก้แพ้น่ะ
แต่หมูปิ้งนี่พี่แพ้เหรอพี่ชาย
อ้าวเราไม่แพ้กันเหรอ
ไม่แพ้ไม่แพ้
ฮะ อ่ะฮะ
แพ้ เหล้าร้านค้าแพ้ปะเหล้าไม่แพ้ครับไม่แพ้แอลกอฮอล์ครับ
นาน
เนี่ยพี่กินไปสี่ตัวแล้วเนี่ยผื่นเริ่มมาแล้ว ดูดิ
ถ้าถ้าเป็นพวกเหล้าขาวอะไรแบบนี้พี่กินได้ไหมพวกเหล้าขาวอะ
เหล้าขาวเหรออืมกินแล้วมันฝาดคอเดี๋ยว
นาน แต่ถ้าเหล้าสี
เหล้าเสียกินได้นิดหน่อย
ถ้าขวดห้าหกพันนะพี่พวกพวกแจ็คพวกอะไรอะ
หมูแดงผมจะแพ้ได้ไงโอ้ เอามันจะเอื้อมอะไรล่ะก็บอกว่าผมแพ้จริงๆอนุรักษ์
เดี๋ยวต้องปรึกษาอาจารย์น้องไนท์
เออ เอ้ยไอ้บัวเอาจีบิดมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองอย่างละสองกระบอก
เอาละไงเอาละไงคืนนี้ไม่ได้นอนอีกแล้ว
วันนี้ไม่เลี่ยนเหรอพี่
ไม่เลี่ยนพ่อ เอามาอีกบัว กินจีบิดไม่เคยแพ้นะครับ
ที่บิดไม่แพ้ใช่ไหมพี่เขาทำดีใช่ไหม
ใช่ โอ้รออะไรอ่ะน้อง
ดัชมิลอะพี่
โอ้ไม่ไม่ยุ่งอยู่แล้ววันนั้นอ่ะ
อ๋อโอเค
โอ้โห ไอเด็กเฮีย ไอ้น้องคนนี้กูรู้จักไหมวะ มันไม่เป็นดีเจแล้วไหม มันยังอยู่กูหยุดเลยมั้งเนี่ย เอ้ยมันหันตัวไปเป็นดีเจแล้วเหรอวะ น่าจะแพ้มานานตัวยังบวมอยู่เลยอยู่เลยพ่อมึงอะมัน มันก็มีบ้าง โกหกคนรู้แล้วผมได้อะไรผมถามหน่อย แพ้ก็บอกว่าแพ้ครับ ไอ้พัดกูเจอมึงว่ะ
เจอที่ไหนพี่
ในในคลิป ติ๊กต็อก
ทำอะไร
เนี่ย
ไหนพี่ไลฟ์สดในดิสได้ไหม
เนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยกินแทบ
ว่าไม่ใช่ว่ะไหนขอไอ้นี่หน่อยละกัน
เป็นเรื่องนำ
ได
challenge แล้วเหรอ
้ ได้
สุบัติให้ให้ให้พี่ส่งรูปให้พี่ตอนดูไหมที่เองแบบตอนหล่อๆอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อโอเคโอเค
ผมเป็นตัวละครลับแล้วตอนนี้
ไหนไหนดูดิไหนดูดิ
เออ
ไม่เอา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 
มิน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 ครับ พี่ขอดูหน้าได้ไหมสุพัฒน์
อ่าได้ไหม
ไม่ได้ตอนนี้รออยู่
ก็ก็เมื่อวานเองเองไม่ได้เปิดกล้องเอง
อ่าแน่คนดูเขาอยากเห็นคนดูเขาอยากเห็นหน้าสุพัฒน์
อ่าอ่า ได้ไหม
มีมีใครอยากเห็นหน้าสุพัฒน์ไหมครับ
ได้ไหม
ไม่อยากครับเอ้ยยา
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ผมเป็นตัวละครลับอยู่ตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอาเผื่อสาวเขาทักหามึงโอซี
เออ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 
ทักกันอยู่แล้ว
อ้าว
ใครมีหน้าสุพัฒน์บ้างครับแท็กมาให้ดูหน่อยดิ
เพื่อ เพื่อสาวเขาทักหานะ
ไม่เอาเยี่ยรูปใน TikTok มีแต่พวกเลี้ยนเยี่ยเลี้ยนเอาไปลงกับพวกรูปหลุดอ่ะ
เอางี้เอางี้พี่หารูปหล่อๆให้เองเอาไหม
เอาเอาเอา
เออ
เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวส่งรูปหล่ออ่ะ
แต่แต่ห้ามแท็กนะ
อ่าส่งรูปหล่อๆให้พี่มาลีนะ
ไม่เอาโอ้คนเนี่ย
เนี่ยพวกแบบนี้จะวิ่งหามึงเลยนะพวกแบบนี้
เอา เออเออเออ
ไม่เปิดกล้องในดิสง่ายกว่าอันเพราะอันนี้หล่อสุดเลย
เออเออเออสาว เออเอาเอาเอาเปิดเปิดกล้องเลยไหม
อ่าคนดูเขาอยากเห็น
ได้
เอาไหนไหนเปิดกล้องดิเปิดกล้องดิ
เอาส่ง
ไม่เอา
ดิไหนเนี่ย
นี้มาดิ
ดีกว่าว่ะเชี่ยเมีย <laughs>
เร็วๆเขาอยากเห็นความหล่อของมึง
เดี๋ยวก็กรีดการ์ดกันอีกเวลาเห็นหล่อๆ ผมโหลดดิก่อนก่อน
อ่าเดี๋ยวนี้มันหล่อนะเอาพี่ตอสมันมัน
ใช่
มันหล่อมานานแล้วครับ
โตแล้วนะ เออเออ
แต่พี่ห้ามบูลลี่ผมนะพี่ต๊อด
สุพัฒน์มองข้างๆอย่างกันณเดชน์คุกิมิยะ
เออไม่มีบุลลี่ เออ
น่ะน่ะ
นั่น
แล้วมองข้างหน้า
ไม่มี
เนี่ย เออ
อะไรเดี๋ยว
ผมยังโหลดดีไม่เสร็จเลย
ไม่ดูไม่ได้พัด
อะไรพี่
ส่งมาดูไม่ได้
ทำไมดูไม่ได้อะไรพี่
พี่เมอร์เอ็กซ์ผมครับ
ปะปะปะ ไหนอะ
จะเข้าดิสหรืออะไรอะพี่
ดีดมีเฟซไหมล่ะมีเน็ตอยู่
ผมโหลดอยู่ผมไม่มีเฟซ
อย่างนี้ชอบไหมพัด
ไหนขอเข้าไปดูก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่ง ชอบไฟหน้าลืมมามีไหม
เอ้ยทำไมมาดูไม่ได้วะ
หืมอันนี้แหละ
อย่างเงี้ยเขาถามหามึงเลย
อย่างเงี้ยชอบ
ดูไม่ได้ไหวเฮีย
มันดูไม่ได้ดูไม่ได้
ถ้าอย่างนี้ผมได้เจออะ
<laughs>
อ่ะมึงได้เจอมึงจะไปทำอะไรเขา
อ่าอ่าอ่า
หวัดดี
หวัดดีแล้วไงต่อ
หวัดดีเฉย
เลิกเลยครับเลิกเลย ไหนอะไหนหน้ามึงอะ
ไหนพี่ให้ผมเปิดหรือจะให้ส่งรูปอ่ะส่งส่งส่งรูปแล้วกัน เดี๋ยวผมขอโหลด Discord ก่อนต้องส่งรูปให้พี่แฟรงค์
ผมเอาอย่างนี้ผมส่งให้พี่ในดิสไหม
ไม่เอาเอาตอนเอารูปล่าสุดแบบหล่อๆเลยต้องเอาแบบปัจจุบันผมไม่ชอบอดีต
อ่า อ่าอ่า อ่าส่งส่งมาน้องส่งมาส่งมาเดี๋ยวพี่ส่งให้พี่ต่อ
เชิญงับไปเลยโอ้โห คนไหนสวยสุดไอ้บ้าชอบคนไหน
ไม่ได้ดูพี่ เอาผมต้องเข้าไปดูก่อน
พี่ดูในนี้ดิพี่ตอน
อะไรอู้เนี่ยพี่ชอบเลื้อนเว้ยผมจะเอารูป
เอาแม่พี่ส่ง
ดู
สดเว้ย
รูปตอนสุดหล่อให้ดู
ไม่เอาไม่เอาตอนหล่อๆชอบแบบไม่
ไหนส่งดีไม่ดี
เอาส่ง
หล่อเฮ้ยชอบแบบหล่อธรรมชาติ
อ๋ออ๋ออ่างั้นเองส่งมางั้นเองส่งมา
มันหนม ขอโหลด Discord ก่อน
เงินฟรีพระเอกโอ้โห มันตันไปคนหนึ่งมันไม่เป็นไรหรอกเนาะ มันบอกขออย่าเลิกติดตามพี่นะแต่เขาข้างคนผิดกูบอกไปเลย
โอ้โห
คืออะไรอะพี่
ก็แค่คนผิด
ใจเย็นใจเย็น นี่หล่อหล่อแบบหล่อๆนะพี่
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหไอเวสอย่างเลือนอ่ะดูดิ ไอเวสไม่มึงเลือนจัดเลยอ่ะน้องดูดิ
โอ้
ไม่
มันรู้เสียงแต่แรกนะ
ไม่อู้อู้อู้อย่างเงี้ยตอนผมฟังอ่ะ
พูดไม่ค่อยมีคนได้ยินไง ผมไม่ได้บู๊นะแต่ว่าปรับไปให้มันเต็มร้อยเฉยๆอะ
<laughs> ไหนเนี่ยส่งมาอย่างเนี่ยน้อง
ยังหากำลังโหลดดิสอยู่ผมไม่มีดิสในโทรศัพท์
โอ้ โหอย่างลั่น <laughs>
เอาตอนหล่อๆเลยแล้วกันนะ
โอเคโอเคจัดไป
ตอนนี้ผมว่าน่าจะหล่อสุดละ
ไหนดูดิ
อ่าส่งมาส่ง
แต่พี่แต่พี่ชอบบูลลี่เว้ย
อะไรใครยังเขาไม่มีใครบูลลี่เองหรอก
โอ้สายจะเป็นตัวละครลับ อันนี้หล่อๆเลย
ไหนไหนไหน
ไหนอ่ะ
นี่เยสหล่อจัดเหมือนไผ่ฮอร์โมน
เหมือนอะไรเนี่ยทะลึ่งเว้ยทะลึ่งเว้ยเนี่ย
นี่นี่ เอ้าไผ่ฮอร์โมนหล่อจะตาย
ทะลึ่งเว้ยไม่เหมือนครับผมหล่อ
อ่าเหมือนเหมือนอะไร
โอ้โหอะไรอย่างเฟี้ยว
อ่าพี่ต๊อดผมส่งไปในดิสเนี่ย
ไหนดูดิ
อันเนี้ย
ขออนุญาตละปิดหูหนีแล้ว
เฮ้ยพันมันหล่อจังวะ
เออเออมันหล่อจัดเลยเนี่ยมันไปดัดฟันมา
ธรรมดา เอาเอา
เบ้าหน้าเปลี่ยนเลย
แต่กูให้ไม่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 น่าเกินยี่สิบอะพัด
ทำไม
<laughs> มาจริงๆนะไม่มันมันทรงโดนเลยอะ น้อง
ทำไมไม่ถึงยี่สิบพี่
มึงทรงมึงโดนยังไงก็โดนร้อยอะ
<laughs> แล้วตัวเล็กๆอ่ะ พี่ต๊อดอะตัวเล็กๆอ่ะ
ผมสวนอ่ะ โอ้ โอซีผมได้หมดนะพี่รู้ไหมเนี่ยพี่ตอน
ได้อะน้อง
อ่าผมไหวทุกตัว
มีมีสามมันทักจิมปะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขึ้นโดนโดนขึ้นมานะ
ไม่มีเพราะผมไม่เล่นอะไรเลย
สุวรรณละเองโดนขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ไม่ฮะ
ก็มาดิ ตอนนี้ยังได้
โอเคโอเคงั้นงั้นเปิดเอ่อ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มึงเปิดเดี๋ยววะ
ดูแบบไป
ปัดรู้มือยัง
ไปบ้านนะพี่ดูให้ไปพี่ขอลบดิสก่อน
เอ้ยมาแล้วโฟคิงเปิดแล้ว
ไว้
ไอพัดมึงมึงเห็นเพื่อนไอพัดยังเพื่อนไอพัดเป็นเต้นอยู่อ่ะเนี่ยกูขอ
พี่ต๊อด
นะ
ดูเพื่อนไอพัดดิไอที่เขาชอบเรียกว่าเป็นสิทธิโชคอยู่ไหนวะ
<laughs> เสียบุ๊กเหรอ
เออ
อ้าวผมรักเสียบุ๊กนะอ้าว
นี่ก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่เสียบุ้งอีกอันนึง อันไหนวะคนดูมีปะ
พี่ตอดพี่ตอด โฟโฟ
มันบอกว่าที่มันบอกไม่เต้นแล้วเดี๋ยวดังเกินอ่ะ เต้นในห้องน้ำอ่ะ พี่ชายพี่ชายสุพัฒน์นะโอซีนะ
อะไรไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ ตรงเดียวกันเลยครับ ใส่วะพี่ชายสุพัฒน์ นี่มึงแทงมาดิ
มันไม่มีหรอกครับ เหมือนผมอะ
มี
เยสเองเองทำคิ้วบากด้วยนะสวัสด
เออ แต่ตอนนี้คือขนขึ้นแล้ว
ไหนวะ
อะไรเนี่ยพี่เปิดอะไรเนี่ยผมเห็นแต่บึ้มบึ้มเนี่ย
ไหนวะ เอ้ยมึงส่งมาดิ
<laughs> แล้วโอ้โหแลดูพี่ว่ามันมันเหมือนนะเนี่ยผมว่าเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยพี่
เหมือนเหมือนเป๊ะเลย
เอ้ยเหมือนเป๊ะเลยว่ะส้วัสด
โอ
ไหนวะ อะไรวะเนี่ย
รู้มือนะโฟคิงเปิดละ
รู้มือรู้มือ
เอ้ยใครเอา
กูต้อง งานด่วนแล้ว
โอเค
ขอในถาดร้อยห้าเก้า
ขอให้ชีวิต โดยชีวิตนี้ลั่นลั่นสุด หนึ่ง อีกสองโอ้ยเฮียโรนัลโดอาร์ไน